เห็นไหมเลี้ยว
เอี๊ยดเห็นไหม
นั่นเห็นไหม มันเบรก มันก็มาไวของมันพอดี เขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย ไฟเลี้ยวไม่เปิดเลย
หนูยืนดูอยู่
คนไม่ดีเก็บไว้ทำไมต้องประจาน
ต้องดูทะเบียนก่อน
เออต้องประจาน
แต่เดี๋ยวพี่มาตามหาคลิปออกข่าว เขาเสียหายเขาเคลียร์กันได้แล้ว
ไม่ยินไม่ได้
เอาไว้เป็นหลักฐานก่อนจะเป็นไรล่ะ ว่าใครผิดใครถูกให้ดูนะ เป็นพยานได้
ไม่ผิดไม่ถูกเลยตำรวจเข้ามาเต็มเจ้าไม่อยู่ไม่
ก็ไม่เป็นไร
พวกยิงไป ดูด้วย
มีพยานอะไร
ถือกระเป๋ามาแล้ว
เอาไงกูเนี่ยฮะเอาไงกูเนี่ย
พูดคำหยาบเลย
เออ ชักปืนรูดซิปปุ๊บไม่ทันแล้วล็อก
ผู้หญิงเดินออกมาจากรถ
เออ แต่อันนี่ไม่กล้าหรอกดูแล้ว
อ๋อรถส่งแก๊ปเสื้อสีเขียว วิไอ้
อืม
ดูแล้วจะชักปืนเขาอยู่นะ
สอย
ชักไม่ทัน
ชักไม่ทัน
เนี่ยหมดจะชักถ้าเป็นลูกโม่จบแล้ว
สอยเข้าไปอีกหมัดนึงเอาไง
นี่ สอย ปากแตก
ใช่
ไม่เหมือนในหนังจริงเลย
อ่ะฝั่งตำรวจเลย
เจ๋งนัก
ที่แรกลงไปนึกว่าแปลมีดสปาร์ต้า
เขาถ่ายไว้ รถตู้รถนั้นบัง เขาถ่ายไว้แล้วเขาก็มาอีก อ๋อรถคันอ้วน เขาถ่ายไว้นะ
เอาจับ เฮียจับมือขอโทษกันเลย
จับมือขอโทษแล้ว
อันนี้ก่อนเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวไม่อะไร แล้วเขาก็เลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เอาทะเลาะกัน เขาก็เสร็จเขาก็บอกว่าเขาก็หยิบปืนจากรถเขามากระแทกหน้า
เป็นกองทราย
<laughs>
มาขอให้มีการโทรมาปกติหาแล้ว
จับกุม
คือทั้งคู่นี้ทั้งสองฝ่าย
อืม
ก็ ปุ๊บมอไซค์จอดใช่ไหม
ครับครับมีการด่ากันหรือเปล่าไม่รู้
คุณได้ยิน ใช่จอดเสร็จก็ลงมาคุยกัน ซึ่งตรงนี้ก็คง มี ก็โต้เถียงกันจากในคดีนี้นะครับคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทางฝ่ายรถยนต์นะครับได้จับกุมตัวและแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับในข้อหาพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ แล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับส่วน ผู้ที่ขับจักรยานยนต์นะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บนะครับเราก็ต้องรอดูผลแพทย์ก่อนว่าบาดแผลเขาจะรักษากี่วันนะครับส่วนฝ่ายรถยนต์เนี่ย จะแจ้งความดำเนินคดีกับฝ่าย รถจักรยานยนต์หรือไม่เนี่ยเราต้อง เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ดูคลิปนะครับก็ ในลักษณะเบื้องต้นเนี่ย เขา ไม่ได้มีการถือปืนกงเอาใช้นิ้วเข้าไปในกล่องไกปืนนะครับเขาเป็นลักษณะการถือปืนออกมาจากซองแล้วก็ถือแบบกำทั้งซองปืนเลยนะครับในการ ใช้ทำร้าย คู่กรณีนะครับก็อย่างเงี้ยก็ไม่ จากคลิปเนี่ย น่าจะไม่ได้เป็นการพยายามฆ่านะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเดี๋ยวต้องขึ้นอยู่กับการ สอบพยานแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เตือนกันมาหลายครั้งแล้วเนาะก็เตือนสั้นๆเอาง่ายๆนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ ขับรถดีมีน้ำใจปลอดภัยทุกคน นะครับสั้นๆ